เทคนิคการติดป้ายกำกับภาษีนะครับ วิธีการติดการติดก็คือ การเปลี่ยนเวลาเราเราจะเปลี่ยน ตัวเก่าออกตัวใหม่ใส่นะครับถ้าแบบนี้ ถ้าไอ้กาวตัวนี้นะครับ กาวตัวนี้มันยังเหนียวอยู่เราก็สามารถจะ เอาตัวนี้ใส่ซ้อนมาได้เลยนะครับ ซ้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดเลยนะครับติดตำแหน่งเก่านะครับ ตัวนี้ผมก็ซ้อนมา สองแผ่นเลยครับเหมือนครับนี่ กาวนี่มันมันเสื่อมนะครับมันไม่ค่อยเหนียวเลยนะครับผมก็จะเอา เอาไอ้แผ่นสติ๊กเกอร์ที่เป็นกระดาษกาวนี่ครับแผ่นใหม่นะครับก็มาดูเทคนิคการติดนะครับติดให้มันขอบ ขอบล่างขอบบนขอบซ้ายขอบขวามันเสมอกันนะครับติดแบบไหนนะครับ ครับเทคนิคการทำให้ ป้าย ตัวนี้ป้ายภาษีเราเนี่ยครับ ให้มันเสมอ ให้มันพอดีกับไอ้ตัวสติ๊กเกอร์ หรือว่าไอ้ตัวแผ่นกาวตัวนี้นะครับให้ให้มันดูสวยนะครับ หมายความว่าล่างบน ซ้ายขวานี่ให้มันพอดีนะครับ เทคนิคการติดก็คือครับเราก็ <coughs> แกะตัวไอ้ที่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ เหนียวๆเนี่ยครับ ไม่ต้องแกะออกหมดนะครับ ให้เหลือติดไว้ ครับเพื่อเราจะได้ เอาตัวนี้ครับ ไปทาบกับแผ่น แผ่นกระดาษตัวนี้นะครับ ให้มันเสมอนะครับโดยการคว่ำหน้าลงนะครับต้องคว่ำหน้าลงครับหงายแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าหงายแบบนี้ถ้าเราติดไปมันก็จะเห็นแต่ด้านหลังนะครับ เราต้องคว่ำหน้าลงนะครับแล้วก็มากะให้มันเสมอครับ ก่อนที่เราจะเอา ไอ้สติ๊กเกอร์เหนียวๆนี่ติดนะครับเราก็มาดูซ้ายขวาล่างบน ให้มันเท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วครับเราก็เอาตัวนี้ติดไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ติดไปเลยนะครับ ติดไปแล้วก็ประมาณนี้เราก็ ก็สามารถเอาออกได้เลยออกจากแผ่นนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ เห็นไหมครับ จะพอดีโอเคครับแบบนี้เราก็เอาไปติดที่รถได้เลยนะครับ